แทน สวัสดีครับสำหรับ มิตรรักแฟนเพจ makmee all car Service ทุกท่านนะครับวันนี้ผมต้น makmee all car Service ซื้อรถแถมญาตินะครับมารายงานตัวแต่เช้าๆเลยพร้อมกับอากาศที่ขมุกขมัวนะฮะวันนี้ทาง makmee ของเราเตรียมเอารถออกมาจอดขายกันกว่าร้อยคันแต่ผมมีรูปหล่อสองคันมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อ่ารถของเราวันนี้นะฮะจะมีนะฮะจะมี ฟอร์ด ไวล์แทรค นะครับแล้วก็ Mazda BT ห้าสิบ Pro สี่ ประตูที่ผมจะมาแนะนำกัน คันแรกก่อน นะฮะ คันแรกของเราเป็นอ่า Mazda BT ห้าสิบ Pro รุ่น ประตูเกียร์แมนนวลนะฮะรถเราปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะฮะ ปี สองพันสิบสี่ ภายในมันสดซิงมากเลยถ้าเป็นสาวๆนะเหมือนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เลยอะมาดูมาดู ไม่มีรอยราคีราคะใดๆทั้งสิ้นนะครับเลขไมล์ครับเลขไมล์ครับดูเองเดี๋ยวจะหาว่าโม้ดูดูสิเท่าไหร่อ่ะ แปดหมื่น โลโอ้โหรถปี สิบสี่ วิ่ง แปดหมื่น โลจะไปหาที่ไหนได้โอ้ my god นี่ฮะนี่ฮะ อะไรฮะเขาเรียกว่าอะไรฮะน้องมิ้วเขาเรียกว่าอะไรฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอะจากโรงงานอะนี่ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้มาใส่นะนี่มาจากโรงงานนะฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เบาะเนี่ยแข็งปักภายในสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยมากเลยรถเนี่ยนะผมจะบอกให้ ด้วยประสบการณ์ผมกว่า ยี่สิบ ปีอันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่ได้โม้เราจะดูว่ารถเนี่ยเจ้าของรักษาไม่รักษาดูที่ภายในฮะ ถ้ารถภายในสะอาดเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเนี่ยรักษารถดีมากเพราะจะเป็นคนเนี้ยบแต่ถ้าเกิดมาแบบภายในโทรมๆเนี่ยแสดงว่าเจ้าของเนี่ยไม่ค่อยรักษารถเพราะฉะนั้นขนาดข้างในยังสะอาดแล้วว่าข้างนอกจะไปเหลืออะไรล่ะครับ นะฮะมันก็ต้องสะอาดตามต้องเอี่ยมตามนะฮะเขาต้องเป๊ะในส่วนส่วนของจากข้างในมาจากเครื่องยนต์เข้าศูนย์ไหมอะไรไหมเนี่ยคือถ้าข้างในสะอาดนี่ข้างนอกกินขาดเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูคันนี้ นะฮะอันนี้เกียร์แมนนวลนะฮะปี สองพันสิบสี่ นะฮะ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะฮะเดี๋ยวเรื่องของสนนราคาเดี๋ยวเราจะมาบอกให้ฟังกันนะฮะว่าคันนี้เนี่ยสนนราคาเท่าไหร่ เฮ้ยเบื่อจังเลยมิ้วตอนเช้าไม่มีน้ำลำไย ถ้าไลฟ์เย็นเนี่ยเจอน้ำลำไยจะคล่องกว่านี้นะฮะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเจอน้ำลำไยวันนี้ไม่มีน้ำลำไยก็เลยไม่ค่อยมันจะดูติดติดขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันดูไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เท่าไหร่นะฮะหกร้อยคนแล้วเหรอครับโอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ให้กำลังใจผมช่วยแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับขอวันนี้ขอมีคนดูสักร้อยคนก็พอแล้วครับไม่เอาเยอะครับ รักทีมงาน makmee น้อยๆนะฮะแต่รักทุกวันรักนานๆนะฮะรักทุกวันรักนานๆนะครับมาดูทางนี้ฮะ ห้องเครื่อง ดูครับห้องเครื่อง นะฮะคือเราพูดถึงภายในไปแล้วเนี่ยนะฮะถ้าภายในสะอาด ภายในสวยแสดงว่าเจ้าของรถเนี่ยดูแลรักษารถดีแล้วพี่ดูห้องเครื่องสิครับดูห้องเครื่องสิครับน็อตยังไม่ขยับเลย ถ้าเป็นเด็กๆนี่เขาบอกว่าซิงเลยนะ ถ้าเป็นสาวๆนี่ซิงนะเนี่ยน็อตไม่ได้ขยับ ไม่เคยผ่านมือชายมาก่อนนะเป็นสาวๆเนี่ยโอ้โหสภาพเครื่องยนต์นี่ ดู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 ครับดูครับดูครับ คิว ซี part ต่างๆยังอยู่เลยฮะ สติกเกอร์อะไรโอ้โหมัน โอ้สุดจะอธิบายนะฮะสำหรับยศรถปี สองพันสิบสี่ หาสภาพดียากเดี๋ยว เสียงเครื่องอ่ะไม่ต้องฟังหรอกคันนี้บอกเลยว่าขับดีดีจริงๆเพราะลอง test มาแล้วรถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยพอมาจอดที่ร้านปุ๊บเนี่ยตัวผมเองนะฮะผมเป็นเถ้าแก่นะตัวผมเองนะผมจะไปขับสักสองสามรอบเพื่อที่จะดูว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงช่วงล่างเป็นยังไง test อะ ถ้าเป็นถ้าถ้าเปรียบเสมือนผมเป็นพ่อเล้าเนี่ยเด็กเข้ามาในเล้าใหม่ๆเนี่ยผม test หมดทุกคนนะเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดง่ายๆนะฮะดูฮะ มิวมิวมิวพี่อยากให้ผู้ชมเห็นทางนี้จังเลยดูฮะดูฮะอยากจะให้เห็นตรงนี้จังเลยเนี่ย โอ้โหอะไรมันจะสวยงามขนาดนี้
ลูกค้าถามว่าอาชีพเชียร์แขกออกรถได้ไหมครับ
ไม่น่าเชื่อ อาชีพอะไรนะครับ
อาชีพเชียร์แขกออกรถได้
อาชีพเชียร์แขกมาออกรถกับพ่อเราเลยครับมาเลยครับมาเลยครับชื่ออะไรลูกค้าชื่ออะไร
คุณอาทิตย์รัตนชัย
มาเลยครับรีบมาให้เร็วเลยอาชีพเชียร์แขกเนี่ยอยากจะเจอซะจริงๆ ทางด้านนี้ฮะทางด้านนี้ฮะ ดูด้านคนขับไปแล้วดูด้านคนนั่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าคนนั่งเป็นไง กำมะหยี่เนี่ยโอ้โหแข็งปักแสดงว่ารถคันนี้มือเดียว เพราะว่าคนขับขับคนเดียวคนนั่งไม่ค่อยได้นั่งเบาะแข็งปักนะฮะ ดูฮะดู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 ข้างหลังก่อนโอ้แม่เจ้าอะไรมันจะขนาดนั้น ไม่อยากจะโม้เลยอะ เดิมจริงๆนะฮะเดิมจริงๆมิ้วดูดูฮะ ดูฮะ ยังไม่มีขยับเลยอะโอ้โห นี่นี่ท้ายนะนี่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 ท้ายถ้าเกิดเป็นเปรียบเทียบกันผู้หญิงนี่ก็คือตูดฮะตูดยังไม่เคยโดนเลยฮะ อย่าว่าแต่หน้าเลยตูดก็ไม่โดนดูดิโอ้โห ของเขาดีจริงๆอะเช้าเช้าเอาอะไรมาพูดกันก็ไม่รู้เนี่ยสัปปะดี้สีประดนแต่เช้าเด็กๆดูไม่ดีนะฮะ <laughs> สอบไปในทางไม่ดี <laughs> นะฮะอ่าสำหรับคันนี้นะฮะดูสภาพโดยรวมไปแล้วผมบอกว่ารถคันนี้ ถ้าเปรียบเทียบก็อยู่ใน ความสวยงามระดับ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะฮะ ราคาราคาของ บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะฮะดูไว้นะฮะวันนี้รีบมานะรถยังไม่ได้ลงเพจขายนะเอามาไลฟ์โชว์ก่อน ราคา บี ที ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ สนนราคาอยู่ที่ สามแสน สามแสน เท่าไหร่ครับเซลล์ สามแสน เท่าไหร่ครับ
สามแสนสามหมื่นเก้าพันครับ
อะไรนะ
สามแสนสามหมื่นเก้าพัน
ไม่ใช่ครับ
เอาละ
สามแสน หกหมื่นเก้าพัน ครับ เราขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดี ไม่ต้องมีเงินดาวออกรถกับเราดาวศูนย์บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าเป็นข้าราชการนะฮะ พนักงานของสถาบันการเงิน พนักงานรัฐวิสาหกิจ ออกรถคันนี้ ผมขอแค่ เก้าพัน บาท ไม่ต้องมีประวัตินะแต่ต้องเป็นข้าราชการพนักงานของรัฐพนักงานของสถาบันการเงิน หรือ salary ทำงานโลตัสแมคโครเซเว่นได้หมดนะฮะออกรถใช้เงินเพียง เก้าพัน บาทไม่ต้องมีประวัติเน้นว่าไม่ต้องมีประวัติดอกเบี้ยนะฮะ ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นสำหรับรถเก๋งถูกที่สุดอันนี้ตอนนี้ผมสื่อไปแล้วนะเฉพาะในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยของผม ทำได้ถูกที่สุดสองบาทหกสิบเก้าเอาไปเลย สองบาทหกสิบเก้านะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นสี่ปีของผมอยู่ที่สองบาทหกสิบเก้าถ้าท่านจะผ่อนห้าปีก็ได้ หกปีก็ได้เจ็ดปีก็ได้ดอกเบี้ยขึ้นตามลำดับจะไม่ได้อยู่เท่านี้ตลอดไม่ได้โม้นะ เรื่องจริง นะฮะไม่ได้โม้ของจริงฮะ โอ้โหอยากจะให้เห็นข้างในอีกแล้วอะอยากเปิดฝากระโปรงอะอยากเปิดกระโปรงทุกคันเลยอะ เปิดฝากระโปรงมาแล้วมันเจออย่างเงี้ยชื่นใจ กี่คนแล้วนะ โอ้ เปิดฝากระโปรงมาชื่นใจชื่นใจยิ่งคนดูเยอะๆนะยิ่งชื่นใจขนาดวันนี้ไลฟ์เช้าไม่มีน้ำลำไยนะเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะเจอกันสักทุ่มสองทุ่มมีน้ำลำไยจะชื่นใจกว่านี้อีกนะครับ อ่ะเรารู้ราคากันไปแล้วนะฮะสำหรับนางฟ้าคันนี้นะฮะ Mazda BT ห้าสิบ Pro ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ธรรมดาในสนนราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีเครดิตฟรีดาวไปเลยไม่มีเครดิตใช้เงินแค่ เก้าพัน บาทนะครับรายละเอียดมาคุยกับผมครับเสี่ยต้นครับmakmee all car Service ซื้อรถแถมญาตินะฮะอ่ะเราดูนางฟ้ากันไปแล้ว เรามาดูอวตารเอ้ยไม่ใช่ซาตานกันดีกว่านะฮะ อันนี้ผมบอกว่านางฟ้า อันนี้ผมบอกซาตานเพราะอะไรรู้ป่ะ มันสายบึกสายบึนสายลุยสายทนนะฮะคันนี้นะฮะเป็น ฟอร์ด ไวล์แทรค สี่ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ปี สองพันสิบสาม นะฮะ ฟอร์ด ไวล์แทรค ปี สองพันสิบสาม มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆเดี๋ยวอ่าอันนี้ ดูรถเหมือนดูผู้หญิงเนาะเหมือนกับพี่ไปตู้อ่ะผมเป็นพ่อเล้า ดูก่อน เด็กๆเด็กๆเด็กๆอาจจะไม่เข้าใจก็ไปถามคุณพ่อเองแล้วนะ ไปถามคุณพ่อเองแล้วกันว่าพ่อพ่อเวลาพ่อไปตู้อ่ะพ่อดูอะไรก่อนเออเอางี้ <laughs> นะอ่ะดูภายนอกก่อนนะฮะภายนอกสีสันเต็มนะฮะคันนี้สีสันเต็ม รถคันนี้แตกต่างจากรถคันนู้นนิดเดียวเอาความจริงใจของผมไป เก็บสีนิดหน่อย ไม่มีชนหนักเก็บสีนิดหน่อยนะฮะยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ยางใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะ ทีมmakmeeเรามาเนี่ยรถคันไหนเข้ามานะถ้ายางไม่ดีนะเหมือนกับคุณใส่รองเท้าอะรองเท้าแตะขาดหรือรองเท้าผ้าใบคุณขาด เราเปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่เลยฮะใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรฮะความปลอดภัยในการขับขี่ของคุณลูกค้าทุกคนเราอยากให้ลูกค้าออกไปแล้วแล้วมั่นใจในการขับขี่นะฮะยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับดูข้างในฮะมาดูมาดูดูข้างนอกก่อนดูข้างนอกก่อนนะมาตู้แล้วเปิดตู้เลยอันนู้นอาจจะเป็นเบอร์ตองนะฮะอันนู้นเบอร์ตองอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าเบอร์กลางๆเบอร์กลางๆนะฮะรถสวยแล้วก็บอกสวยนะ รถมีทำสีแล้วก็บอกทำสีแต่ชนหนัก น้ำท่วมพลิกคว่ำไม่มีครับ ต้องทำใจนะรถยนต์มือสองเนี่ยบางคันเขาใช้งานมาแล้วเป็นแสนกิโลแปดหมื่นโลเก้าหมื่นโล ไอ้ที่คุณบอกว่ารถยนต์มือสองโอ้โหมีทำสีมาแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากได้คุณก็ไปซื้อป้ายแดงสิคุณไม่ต้องมาซื้อมือสองแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้มือสองเนี่ยราคาเขาล้านกว่าเนี่ย แล้วมาเหลือสี่ห้าแสนเนี่ยคุณก็ต้องดูบ้างในส่วนของเรื่องสภาพต้องรับได้แต่เราก็คัดสรรเราก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแต่จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมรถยนต์มือสองไม่มีสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะถ้าใครบอกว่ารถยนต์มือสองสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเถียงหัวชนฝาเลยผมทำรถมายี่สิบห้า ยี่สิบหกปีนะครับ อ่ะไม่ต้องโม้ดูคันนี้ต่อ Highlander นะฮะ Highlander ก็คือขับสอง Wildtrak ก็คือมีชุดแต่งจากโรงงานเป็นตัวท็อปของรุ่นของเครื่องของขับสองนะฮะสีเนี่ย เดี๋ยวนี้คนก็ไม่รู้เป็นอะไรชอบแต่ขาวๆเหมือนผมเลยผมก็ชอบขาวๆนะฮะผมก็ชอบขาว นะฮะ ดูรอบๆฮะเซ็กซี่นะคันนี้ การออกแบบเขาออกแบบมาจากโรงงานเซ็กซี่รุ่นนี้สมัยป้ายแดงจองกันเป็นปีนะครับป้ายแดงจองกันเป็นปีแต่ที่makmeeไม่ต้องถึงปีคุณมาวันนี้คุณเครดิตดีหรือคุณซื้อสดคุณขับไปเลยผมอนุมัติให้คุณภายในสามชั่วโมงขอสามชั่วโมงเท่านั้นเองพออนุมัติเสร็จ ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์นะฮะดูแลระบบช่วงล่างระบบเบรกดูแลให้ทุกอย่างก่อนที่คุณจะเอารถไปใช้ที่นี่เรามีมาตรฐานนะเดี๋ยวมาตรฐานของที่นี่น่ะมันต้องคุยนานมันต้องมีน้ำลำไยถ้าคุยอะถ้ามาเฉพาะมาตรฐานตัวรถนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่าของเรามีมาตรฐานอะไรบ้างเอาไว้ไลฟ์หน้าวันนี้เอาแค่ดูรถอย่างเดียวก็พอสองคันนี้เจอนางฟ้าแล้วเจอซาตานผมหน่อยเป็นไงดุไหมดุดันไหมคิ้วนี่แต่งมาเนี่ยคิ้วกระดุมนี่แต่งมาเนี่ยหลายตังค์นะฮะอ่ะนะฮะ ไมค์คันนี้นะฮะ อันนี้รุ่นพี่เนาะมีประสบการณ์เนาะเจอนางฟ้าแล้วซาตานของเราไมค์คันนี้ ฟอร์ด ไวล์แทรค ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด โลไมล์แท้นะฮะ ก่อนเราซื้อรถนะฮะเราเช็คศูนย์ทุกคัน ว่ารถคันนี้เข้าศูนย์เท่าไหร่ แล้วเราก็ดูว่าไมล์หน้ารถตรงไหมเขา service อะไรมาบ้างที่สำคัญนะฮะที่สำคัญที่สุดmakmee all car Service เป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมรถยนต์ใช้แล้วแห่งประเทศไทยนี่ฮะ อย่างนี้ฮะยูทคาของเรานะฮะ มีป๋าโยของเราเป็นนายกตอนนี้ป๋าโยเป็นนายกนะฮะสุดยอดเลยนะฮะเรามีสลากทุกคันรถของเรามีสลากทุกคันเราจะบอกทุกคันคันนั้นยังไม่ได้ลงขายนะฮะรถเพิ่งล้างเสร็จเมื่อวานก็เลยยังไม่ได้เขียนสลากแต่คันนี้รถเราลงในเพจไปแล้วเนี่ย จะมีบอกหมดนะฮะราคาเท่าไหร่เงินดาวเท่าไหร่ระยะการใช้กี่กิโลเจ้าของชื่ออะไรพ่อเจ้าของชื่ออะไรเอ้ยอันนั้นไม่มีพ่อเจ้าของไม่มีว่าชื่ออะไรนะฮะเขาบอกหมดเลยเนี่ยรายละเอียด ดูฮะ รบกวนดูฮะ ฉลากรถยนต์ใช้แล้วเผยแพร่โดยสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะฮะแห่งประเทศไทยเลยก็ว่าไปนี่ฮะโลโก้ของเราศักดิ์สิทธิ์นะครับ คนที่จะเป็นสมาชิกของเรา เนี่ยไม่ใช่ว่าเดินมาแล้วคุณจะเป็นสมาชิกได้มันต้องมีมาตรฐานคุณต้องผ่านมาตรฐานเป็นรถของคุณต้องซื้อมาขายไปโดยถูกต้องนะฮะจะเอามิจฉาชีพมาอยู่ในสมาคมไม่ได้อ่ะออกนอกเรื่องอีกแล้วผมอ่ะอ่ะมาดู Wildtrak คันนี้ต่อนะฮะ ดูภายในฮะ ดูภายใน ถ้าคันนี้เปรียบเหมือนสาวอายุสิบแปดนะ Wildtrak คันนี้ของเราก็น่าจะเด็กจบมหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแฟนมาแล้วสักสองคนอะไรอย่างเงี้ยเออตอนมหาลัยอาจจะมีมาคนนึงตอนนี้จบแล้วอาจจะอยู่อีกคนนึงอะไรประมาณนั้นสภาพผมเปรียบเทียบเอาเอาเอาจากมโนของผมนะท่านผู้ชมคิดตามนะครับแต่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะสาวอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยกำลังมีประสบการณ์เลยไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนนะฮะรถสวยผมบอกสวย รถมีตำหนิมีทำผมบอกมีทำนะแต่ทำเล็กๆน้อยๆนะถ้าทำเยอะผมไม่ซื้อนะครับถ้าทำเยอะผมไม่ซื้อมาดูกันอ่าดูภายในเสร็จปั๊บ เปิดฝากระโปรงอีกแล้วเป็นอะไรที่ชอบมากเลยเนี่ยเปิดฝาโปรงเปิดมันเช้าๆเลยเอ้าเปิดฝาโปรงมาดูกัน คันนี้ สาวอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนาะอันนี้เด็กอายุสิบแปดเนาะก็มีประสบการณ์มาแล้วนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ถ้าถามว่าข้างในเนี่ยชนหนักถึงเครื่องไหมไม่มีคานหน้าถึงไหมไม่มีเอางี้ อายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกแต่ยังไม่เคยมีลูกอาจจะมีผัวมาสองคนเอาพูดง่ายๆ ไม่เคยมีลูกมาดู มาดูน็อตไม่ขยับเหมือนกัน น็อตไม่ขยับเหมือนกันนะฮะรอยองค์รอยอาร์คต่างๆเดิมนะฮะแก้มเดิม คานหน้าเดิมนะฮะอ่าดู คิว ซี อาจจะจางไปบ้างแต่ก็ยังมีดูสภาพเครื่องยนต์แห้งกิ๊บ นะฮะ นะฮะยี่ห้า ยี่หกอาจจะผ่านมาแล้วบ้างแต่ ไม่มีลูกนะฮะเอาเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆคุณผู้ชายจะได้นึกภาพออก <laughs> ส่วนคุณผู้หญิงก็แอบขำในใจอะไรอย่างเงี้ยอ่าดูนะฮะ มิ้ว <coughs> คิว ซี ยังอยู่เหมือนเดิมเสียงพี่เริ่มแหบอีกแล้วว่าไม่มีน้ำลำไยอ่ะ เออเดี๋ยววัน เช้าๆไม่ดีเลยเนาะคราวหน้าเอาเย็นๆมีน้ำลำไยนะเออเพราะเสียงมันแห้ง <laughs> ถ้าจะถ้าจะถ้าจะน้ำลำไยแต่เช้านี่ก็ไม่ต้องขายรถกันแล้ววันนี้บันเทิงทั้งวันนะฮะดูฮะดูฮะ เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวราคาเดี๋ยวว่ากันทีหลังสลากครบนะฮะอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งว่าจะไม่พูดขอพูดนิดนึง ซื้อรถกับทางmakmeeนะฮะเบื้องต้นเบื้องต้นจริงๆมันต้องพูดเยอะแต่ผมขอพูดนิดเดียว รถทุกคันนะฮะ รถทุกคันไม่ว่าจะปีเก่าหรือจะปีใหม่ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งโทรไม่ว่าจะปีเก่า หรือปีใหม่โอ้โห เอาสองคันไป เดี๋ยวได้ให้ดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อนใครเนี่ยใครเนี่ยอันนี้ใครครับใครครับ
สวัสดีครับ ผมเบียร์ makmeeครับ
ชื่ออะไรครับ ทำตำแหน่งอะไรที่นี่ฮะ
เอ่อผู้จัดการตลอครับผม
อ๋อ ผู้จัดการตลอมาแต่เช้าเดี๋ยวขอดื่มน้ำสักแป๊บหนึ่ง ซื้อรถที่นี่เดี๋ยวขอโม้อีกนิดไม่โม้เรื่องจริง รถทุกคันที่นี่รับประกันรับประกัน ระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง กล่อง อี ซี ยู ระบบเกียร์ ให้หกเดือน หกเดือนรถพี่มีปัญหา พี่เอาน้องไปขับนะน้องจะร้อง น้องจะคลาง น้องจะมีปัญหา พี่เอากลับมาหาผม ดูแลให้หกเดือน อีกอย่างนะอีกอย่างเห็นไหมตลอ อันนี้ให้หกเดือนนะแต่ สำหรับการตรวจสภาพที่นี่นะฮะออกรถที่นี่ไป เอารถกลับมาตรวจสภาพกับเรา เน้นนะครับ ตรวจสภาพกับทางเรา ฟรีตลอดอายุการใช้งานพี่เอารถน้องไปใช้จนตายเลยพี่จะตายก่อนหรือรถจะพังก่อน ตรวจฟรีตลอดอายุการใช้งาน นะครับแต่ค่าต่อภาษีค่าพรบ พี่ออกเองนะผมตลอให้เฉยๆนะครับ <laughs> อ่าแล้วเรายังมีนะฮะบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่จะพาน้องเข้าม่านรูดหรือพี่จะพาเข้าโรงแรมห้าดาว เข้าโรงแรมเสร็จออกมารถสตาร์ทไม่ติดลืมกุญแจในรถนะฮะยกเว้นเมียพี่เอาน้ำมันมาราดรถจุดไฟเผารถนะถ้ารถมีปัญหาผมยกให้ฟรี หนึ่งปีเต็มนะครับหนึ่งปีเต็มเรายกให้ฟรีนะครับดูภายในไปแล้วภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปสนนราคาคันนี้เลยแล้วกันนะฮะถ้าเป็นคันนู้นเบอร์ตอง เท่าไหร่นะสามหกเก้านะฮะคันนี้เบอร์กลางอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกแต่ยังไม่เคยมีลูกแต่แต่ก็จะว่าสดก็สดแหละแต่ถ้าจะจะว่าซิงอาจจะไม่ซิงนะฮะสนนราคาของ Wildtrak ปี สองพันสิบสาม สี่ประตูนะฮะเกียร์ออโต้คันนี้ อยู่ที่ เซลครับตอบได้ไหมครับ อาจตอบไม่ได้เดี๋ยวเจอลำไยอยู่ที่อยู่ที่เดี๋ยวผมดูฉลากก่อนราคาคันนี้ผมว่าไม่แพงนะของเราขายรถกันไม่แพงนะฮะ Ford Ranger Wildtrak สองจุดสอง ปี สองพันสิบสาม ของเราสนนราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาโอเคเลยนะฮะสำหรับ Wildtrak คันนี้ป้ายแดงเป็นล้านนะจองกันเป็นปีนะกว่าจะได้ขับมาที่makmeeเนี่ย เครดิตดีทำสัญญาสามชั่วโมงออกรถได้ นะครับ สำหรับคันนี้สำหรับคันนี้โอ้โห ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะฮะพนักงานของสถาบันการเงินนะฮะเซอร์รี่ ฟรีดาวกันไปเลย คันนี้อาจจะ เก้าพัน นะนางฟ้า เก้าพัน ซาตานคันนี้ฟรีดาวกันไปเลยนะฮะไม่ต้องมีเครดิตนะเน้นย้ำว่า ไม่ต้องมีเครดิต ฟรีดาวกันไปเลยครับแล้วยิ่งถ้าเกิดมีเครดิตรับดอกเบี้ยถูกไปอีก ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองบาทหกสิบเก้าตังค์นะฮะสองบาทหกสิบเก้าเริ่มต้นนะผมบอกว่าเริ่มต้นนะไม่ใช่คุณมาบอกเอ้าทำไมโฆษณาว่าสองบาทหกสิบเก้าเวลาฉันมาจัดเวลาฉันมาซื้อทำไมเป็นสามบาทสามบาทกว่า เริ่มต้นที่สองบาทหกสิบเก้าฟังไว้ เริ่มต้นที่สองบาทหกสิบเก้าคันนี้สภาพกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้สภาพ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถผมไม่มีนะไอ้ที่สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะไม่มีเพราะผมทำรถมือสองผมไม่ได้ขายป้ายแดงถ้าอยากจะซื้อป้ายแดงสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นู่นโชว์รูมแต่ที่นี่มีรถสภาพดีพร้อมใช้นะฮะให้คุณเลือกกว่าร้อยคัน รถสภาพดีพร้อมใช้ให้คุณเลือกกว่าร้อยคัน แล้วยังมีบริการหลังการขายดุจญาติ พี่ซื้อรถที่นี่ไปพี่จะได้ผมไปเป็นญาติพี่ด้วยคนหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรหาผมได้ ปรึกษาผมได้ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องรถปรึกษาได้ทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องรถยกเว้นเรื่องยืมตังค์ไม่ต้องโทรมาปรึกษานะไม่มีให้ยืม อ่ะโอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะไม่มีน้ำลำไยจิบจิ๊บแค่นี้ก่อนคนดูเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้
ตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบ
โอ้ ร้อยกว่าชื่นใจแล้วครับสำหรับไลฟ์ครั้งที่สามของผมอาจจะพูดมากอาจจะพูดทะลึ่งตึงตังนะฮะอาจจะพูดสาระน้อยหน่อยผมก็อย่างนี้นะฮะเพราะตัวผมเองเนี่ยผมขายตัวตนผมเป็นคนเฮฮานะฮะสำหรับต้นมากมี All Car Service ซื้อรถแถมญาติสวัสดีครับอ้าวให้ดูกันหน่อยสองคันนี้เอาให้ดูภาพกันอีกนิดนึงครับเชิญครับ โอ้โหไม่มีน้ำลำไยนี่คอแห้งจริงๆ
ประมาณสองร้อยกว่า สองร้อยกว่าเลย สองร้อยสี่สิบ
โอเค คัดเอา